คนเกิดวันพุธใส่แหวนนิ้วไหนแล้วปังมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ แนะนำให้ใส่แหวนนิ้วกลางข้างขวา และนิ้วนางข้างขวาค่ะ แหวนนิ้วกลางข้างขวานะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องการเงินการงานการเจรจาและเสน่ห์เมตตาค่ะ ส่วนนิ้วนางข้างขวานะคะ จะช่วยในเรื่องการเงินโชคลาภและการเอาตัวรอดค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้แหวนไปใส่สวยๆนะคะ เพื่อเสริมบุคลิกของตัวเองนะคะ แนะนำเลยค่ะ แหวนตัวนี้นะคะ จะเป็นแหวนลายปอกมีดเกลี้ยงค่ะ จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายมิลและหลายขนาดนะคะ ซึ่งมีขนาด 2 มิล 4 มิล 6 มิล และก็ 8 มิลค่ะ น้ำหนักเนี่ยเทียบเท่ากับ 1 กรัมครึ่งสลึง 1 สลึง และก็ 2 สลึงเลย และตัวเนี้ยราคาไม่แรงด้วยนะคะ ราคาแค่หลักสิบเท่านั้นค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจวันนี้แปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือ และพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทราบว่าเฮ้ยตัวเองเกิดวันนี้แล้วใส่แหวนนิ้วไหนปังนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า